รอดตายจากโรคหัวใจรั่ว เพราะหลวงพ่อจรัญแผ่เมตตา จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่ 12 ขวัญเป็นคำเรียกขานที่คุณพ่อคุณแม่ และคนทั่วไปใช้เรียกผม หมายความว่าเป็นขวัญใจ ของคุณแม่สุมาลี และคุณพ่อสุรศักดิ์ เมื่อตอนที่ผมเกิดใหม่ๆนั้น ผมเป็นคนอ่อนแอและขี้โรค คุณแม่เล่าให้ฟังว่า ตอนผมเกิดได้7 วัน ก็ป่วย หายใจหอบ ตอนแรกหมอบอกว่าเป็นโรคปอด แต่ผลวิจัยท้ายสุด สรุปว่าเป็นโรคหัวใจรั่ว คุณแม่ต้องนำผมไปรักษาตัว อยู่ที่โรงพยาบาลเปาโล ที่โรงพยาบาลนั้น ผมต้องเข้าออก ระหว่างห้องพักกับห้อง ICU ตลอด คุณแม่บอกว่าช่วงนั้น อาการของผมเป็นตายเท่ากัน ลำตัวของผมเขียวคล้ำไปหมดแล้ว ผมต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดเวลา คุณพ่อและคุณแม่นั้น เกือบจะสิ้นหวังในการมีชีวิตรอดของผม แต่แล้วด้วยเดชะบุญ คุณป้าสุกัญญา ท่านเป็นเพื่อนของคุณแม่ผม และเป็นผู้มีพระคุณของชีวิตผมด้วย ท่านได้บอกกับคุณแม่ของผม มีหลวงพ่อองค์หนึ่ง อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี ควรจะยกผมให้เป็นลูกของหลวงพ่อซะ จะได้มีชีวิตรอด ตอนแรกนั้น คุณแม่ของผมไม่ค่อยเชื่อ เนื่องจากคุณแม่ไม่เคยมีความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา เพราะคุณแม่ของผมเป็นอิสลาม แต่คุณป้าสุกัญญาก็บอกคุณแม่ผมอย่างมั่นใจ น้องขวัญหายแน่ ถ้ายกให้เป็นลูกของหลวงพ่อนะ คุณแม่ของผมเริ่มสับสนและลังเลใจ แต่ในที่สุดเมื่อคุณแม่ของผม คุณพ่อ และคุณป้าสุกัญญาได้ลงความเห็น ว่าชีวิตของผมนั้นใกล้ความตายอยู่ทุกขณะ ท่ามกลางสายระยงระยางของเครื่องช่วยหายใจเช่นนี้ ทำไมไม่ลองทำดูล่ะ เพราะไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียหายอะไร คุณแม่กับคุณป้าสุกัญญา ก็พากันไปที่วัดอัมพวัน เพื่อขอพบหลวงพ่อจรัญ และคุณแม่ของผมก็เล่าเรื่องของผมให้หลวงพ่อฟัง พร้อมทั้งวิงวอนขอให้ท่านช่วยชีวิตผม ช่วยรับผมเป็นลูกของหลวงพ่อ โดยให้ท่านเป็นพ่อทูลหัว ตอนนั้นหลวงพ่อจรัญไม่ยอมรับปาก แต่หลวงพ่อท่านบอกว่า อีก 2-3 วัน ให้คุณแม่ไปฟังข่าวที่วัดดอนเมือง เพราะท่านจะไปเทศน์ที่นั่น พร้อมกันนั้น ท่านก็ขอที่อยู่ของครอบครัวเราเอาไว้ 3 วันต่อมา คุณแม่กับคุณป้าสุกัญญาได้ไปพบหลวงพ่อจรัญที่วัดดอนเมือง คุณแม่ก้มกราบหลวงพ่อจรัญด้วยความหวังครั้งสุดท้าย หลวงพ่อจรัญท่านบอกกับแม่ผม ไม่ต้องกลัว หลวงพ่อช่วยได้ โดยท่านบอกกับคุณแม่ของผมว่า ท่านแผ่เมตตาให้แล้ว หลังจากนั้นอาการของผมจะค่อยๆดีขึ้น และในที่สุดก็กลับบ้านได้ เมื่อผมอายุได้4 ขวบ อาการลิ้นหัวใจรั่วก็ยังมีอยู่ คุณแม่กับคุณป้าสุกัญญาได้ไปพบหลวงพ่อจรัญอีกครั้งหนึ่ง เพื่อถามว่าควรจะทำอย่างไร ในกรณีของผม หลวงพ่อจรัญท่านบอก ให้หมอผ่าตัด รักษาลิ้นหัวใจไปเลย ไม่ต้องกลัว ไม่มีอันตราย ลูกขวัญจะหายดี แล้วจะกลับมาแข็งแรง คุณพ่อคุณแม่ของผมจึงพาผมเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง เพื่อผ่าตัดรักษาลิ้นหัวใจ ด้วยความเชื่อมั่นว่าคำบอกกล่าวของหลวงพ่อต้องเป็นจริง ด้วยเดชะบารมีของหลวงพ่อจรัญที่ท่านเมตตาคุ้มครองผม จึงทำให้การผ่าตัดครั้งนั้นเป็นไปด้วยความสะดวกราบรื่น ผมพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลแค่2 วัน ผมก็กลับบ้านได้ หลังจากนั้นไม่นานนัก อาการของผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ และมีสุขภาพแข็งแรงจนถึงปัจจุบัน พอผมอายุได้ 13 ย่าง 14 ขวบ หลวงพ่อท่านบอกให้ผมบวชเณร ในโครงการสามเณรใจเพชรของสมเด็จพระเทพ ซึ่งเป็นการบวชเณรภาคฤดูร้อน คุณพ่อคุณแม่ของผมเห็นว่า ผมเริ่มจะย่างเข้าสู่วัยรุ่น ควรจะได้เรียนรู้หลักธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อจะได้เป็นคนดีของครอบครัว และของสังคมต่อไปในภายภาคหน้า ซึ่งผมเองก็ไม่ขัดข้อง ผมบวชและจำพรรษาอยู่ที่วัดอัมพวัน เป็นระยะเวลา1 เดือน โดยมีหลวงพ่อจรัญ พระราชสุทธิยานมงคล เป็นพระอุปัชฌาย์ ทุกวันนี้ครอบครัวของเรานั้น พากันไปกราบหลวงพ่อจรัญทุกเดือน ผมถือว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมาก ที่มีหลวงพ่อจรัญเป็นพ่อทูลหัว ผมกับคุณพ่อของผมจะสวดบทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ และพาหุงมหากา ตามที่หลวงพ่อจรัญสอนอย่างเป็นประจำ ส่วนคุณแม่ของผมนั้น คุณแม่จะนั่งสมาธิ ยุบหนอ พองหนอ และระลึกถึงพระคุณของหลวงพ่อจรัญทุกวัน คุณแม่ของผมเองนั้นยังต้องปฏิบัติภารกิจตามศาสนาอิสลามปกติ แต่ด้วยความเชื่อมั่นว่าทุกศาสนานั้นสอนให้คนเป็นคนดี และผมก็รอดตายมาได้ เพราะเป็นลูกของหลวงพ่อจรัญ จึงทำให้คุณแม่มั่นใจในการทำความดี และเชื่อว่าการนั่งสมาธิและแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นเรื่องที่ดีที่ควรทำอย่างยิ่ง ปัจจุบันนี้ผมอายุ 16 ปีแล้วครับ ผลการเรียนของผมนั้นอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี และครอบครัวของเราก็มีฐานะที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เพราะเราทุกคนโชคดีที่ได้พบกับหลวงพ่อจรัญ โดยเฉพาะผมเองนั้น ผมรอดตายมาได้ เพราะหลวงพ่อจรัญท่านแผ่เมตตา เพราะได้เป็นลูกของหลวงพ่อครับ รอดตายจากโรคหัวใจรั่ว เพราะหลวงพ่อจรัญแผ่เมตตา เจ้าของเรื่อง คุณธีรพงษ์ ธรรมทัศน์ จากหนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่ 12 เสียงอ่านโดย แก้วเสียงธรรม